สวัสดีครับ Oh My Day Off วันนี้เรามาอยู่กันที่แคปบรามาตา
สวัสดี ค่ะ แคบรามาตา
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้จะพามาเดินเล่นย่าน
เอเชีย
เวียดนาม
เวียดนาม เวียดนามเอเชีย
เป็นแบบเหมือนว่าเมืองเวียดนามเล็กๆที่อยู่ในซิดนีย์คือเขาจะมีแบบเป็นย่านที่คนเวียดนามมาอยู่รวมตัวกันเยอะเนาะหรือว่าอยากกินอาหารเวียดนามแท้ๆเลย
อืม
อยากมาซื้อของ
ครับ
เอเชียอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่คือแบบรวมของกินของใช้แล้ว feel เหมือนไม่ได้อยู่ออสเลยนะทุกคน แต่ feel เหมือนอยู่แบบเหมือนไปเที่ยวเวียดนามจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วเขาจะมีทั้งร้านค้า ร้านอาหารขายของของชาวเวียดนาม ชาวไทย พม่า
มีพม่าด้วยเหรอ
ใช่ มีร้านอาหารพม่าเขมรด้วยนะ
อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย
กัมพูชา
นานๆจะมาที
วันนี้เราจะพามาดูแบบเหมือนว่าร้านที่ถ้ามาถึงแล้วควรต้องกิน ควรต้อง ร้านที่ฮิตๆของที่นี่กัน แต่ว่าเราจะไม่ค่อยกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีร้านอาหารที่เราจะไปกินอยู่
ครับ
ต้องเผื่อท้องไว้ วันนี้เอาแนวเป็นแบบเดินชมดีกว่า อันนี้ก็ร้านเด็ดเหมือนกันเดินเข้ามาปุ๊บมันจะมีร้านขายน้ำอ้อย
ว้าว
อันนี้คือแบบเป็นน้ำอ้อยคั้นสดเลยอะ
อืม
แล้วก็ ราคาไม่แพงด้วย ถ้าเทียบกับราคาที่ออสนะ ไม่ใช่เทียบกับราคาไทยนะ ก็ถือว่าอยู่ในราคาที่ถูก อาหารอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ถูก อันนี้เขาจะเป็นน้ำอ้อยแบบ
แล้วดูคนต่อแถวสิ น้ำอ้อยคั้นสด
คั้นสดๆเลยอ่ะ เป็น อ้อยเป็นลำต้นมาเลยอ่ะ แต่มันมีขายหลายร้านนะ แต่ว่าร้านนี้จะเป็นร้านที่แบบแถวยาวที่สุดตลอด ข้างๆกันก็ร้านน้ำอ้อยเหมือนกัน
เอาธรรมดาที่ไม่เอาน้ำส้ม
เปิดอยู่ไหม ไม่ เขาก็ผสมอยู่แล้วแหละ
เอาเหรอ
เขาไม่ได้ผสมน้ำส้ม เขาจะน่าจะใส่เหมือนส้มจี๊ดให้แบบ มันกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แก้วไม่ใช่แก้วเล็กนะ เป็นแก้วกลาง3 ดอล
อืม
แล้วก็แก้วใหญ่4 ดอล ถือว่าราคาแบบโอเคมาก แต่เราก็เลือกได้อีกว่าถ้าสมมุติว่าเอาน้ำแข็งน้อยก็จะเพิ่มเงินขึ้นมา หรือว่าไม่เอาน้ำแข็งเลยก็จะเพิ่มเงินขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตาม
อ๋อเหรอ
price list เลย น้ำอ้อยเขาจะทำเป็นแบบเหมือนคั้นอ้อยสดใช่ไหม แล้วก็จะใส่น้ำแข็งแบบเหมือนแบบน้ำแข็งเกล็ดเล็กๆอ่ะ อร่อย
อืม
แต่ว่าเรากินแก้วเดียวด้วยกันแล้วกันเนาะ เพราะว่า
ครับ
เราต้องวันนี้ เราต้องกินหลายอย่าง I can get one for medium please. Thank you.
ครับ
ได้มาแล้ว อันนี้
ไวมากอ่ะ
<laughs>
เขาทำเหมือนเขาทำไว้แล้วเนาะ
เขาก็คือ เขาคนคั้นก็คั้นไปเรื่อยๆเลย แล้วก็คนตักแล้วก็แบบ
เออ
seal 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 ไว้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แก้วถือว่าไม่ได้เล็กนะ ก็แก้วใหญ่อยู่นะอันนี้ $3
แก้วใหญ่อยู่ เออถูกเนาะ
ใช่ ให้รักชิม
อร่อยดีเหมือนบ้านเราแหละอันนี้ไม่ได้ผสมเลยมั้ง
อันนี้ไม่ได้กลิ่นส้ม
อันนี้ไม่ได้ผสมเลย
ธรรมดามันจะมีแบบส้มลูกเล็กๆอย่างเงี้ย
เออใส่
ส้มจี๊ดส้มจีนอะไรเงี้ยมันใส่ให้มันหอมสดชื่นกว่านี้เหมือนแบบถ้าเป็นน้ำอ้อยอย่างเดียวมันจะแบบ
อืม
หวานเลี่ยนไปใช่ไหมตอนนั้นเขาจะใส่ธรรมดากินอ่ะเขาจะใส่แบบเหมือนส้มจีนลูกเล็กๆให้แบบมีกลิ่นหอมเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ยก็สดชื่นดี
อืม
โอเคไปกันต่อฮะ
สดชื่น ไม่ได้หวานมากเนาะกำลังโอเค
เดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งด้านนี้ก่อนไหมหรือว่าไปด้านนู้นเลยไปดูด้านนู้นก่อนแล้วกันเนาะ
ไปทางนู้นแล้วก็เดินออกมาทางนี้บ่
โอเค โอเค
ครับ
ดูสิทุกคนมันจะเป็น หลักๆเลยนะคือร้านอาหารเวียดนามแล้วเขาก็จะเขียนแบบภาษาของเขาเลย 80% ก็ไม่ค่อยคุยอังกฤษกันนะ
ใช่
เขาจะแบบที่เราเดินผ่านแล้วได้ยินก็จะเป็นภาษาเวียดนามเลยอ่ะคนไทยก็เยอะนะมากินมาเที่ยวที่นี่มาค่ะ เปิดร้านที่นี่ก็เยอะเหมือนกัน
อืม
อันนั้นเป็นร้าน เป็นร้านอาหารประเทศลาว นั่นเป็นร้านของ
เออเออ
อาหารลาว อาหารลาวกับอาหารอีสานก็คล้ายๆกันอ่ะอันนี้นะเขาจะขายพวกส้มตำกล้วยทอดเดี๋ยวไปดูกันนะมีแหนมมีอะไรอย่างเงี้ยนี่ มีแหนมอย่างนี้เลยอ่ะ มียำตีนไก่
อันนี้คืออะไรส้มตำเหรอ
yes
อันนั้นก็จะเป็นพวกของทอดเนาะ
นี่ก็จะมี ของทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้ง ย่านนี้คิมมี่ช่ำชองมากเพราะคิมมี่ มาบ่อยมากวิธีการมาถ้าแบบเราไม่มีรถส่วนตัวนะก็จะนั่งรถไฟ มาลงที่ สถานี Cabramatta ตลาดนี้คืออยู่หน้าสถานีเลยคือเดินทางสะดวกแต่ว่าเราขึ้นรถไฟมาจากในเมืองนะก็อยู่ที่ประมาณ45
45 นาที
50 นาทีประมาณนี้ทัวร์ไม่ได้มาบ่อยแต่คิมมาบ่อย
ขี้เกียจนั่งรถ
บางทีมาคนเดียวก็มานะยิ่งมาตอนเช้าๆนะเขาจะมีคนหอบผักมาขายอย่างเงี้ยตรงเนี้ยราคาก็ไม่แรงใช่ใช่เหมือนตลาดสดตอนเช้าอ่ะ
เหมือนตลาดนัดนะ อันเนี้ยอย่างเงี้ยคล้ายๆ อารมณ์ประมาณเนี้ย
แล้วเขาก็มานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย feel ไม่เน้นขายของเน้นมาเมาท์มอย ของที่ต้องเอามาแบบเป็น item ที่ต้องเอามา Cabramatta ด้วยมาตลาดเนี้ยก็คือรถเข็น
รถเข็น รถเข็นอาจุม่า
รถเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องมี ไม่งั้นเราแบกของไม่ไหวเพราะแบบเราจะอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่วันนี้เราไม่ได้เอาเฟอร์รารี่ของเรามาเลยนะรถเข็นแดงเราอะ
เฟอร์รารี่สีแดง
เฟอร์รารี่สีแดงของเรา โอ้ดูอันนี้เป็นแบบ ขายแบบเนี้ย นี่ดูดูดูขายดู
อุ้ยมีขนมนั้นด้วย
อยากกินไหม
ไม่ครับ
อันนี้ก็เป็นของหวานให้โอ้ยคิดถึงบ้านคิดถึงตรุษจีน ตรุษจีนท่าบ่อหนองคาย วิน้ำใบบัวบก
อืม
มีผักกาดดอง มีส้มผัก มีไอ้อะไรชื่ออะไรอะข้าวเกรียบงา <laughs> อันนี้คือเรายังไม่ได้เดินเข้าซอยเลยนะ
เขาโคก <laughs>
แต่ละล็อกเนี่ยเขาก็จะมีซอยซอยซอย วันนี้เราไม่น่าจะเดินครบด้วย
อันนี้ก็จะมีผักสดมาขาย มีอ้อยด้วย
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มีผักกาดดอง อ๋อ อันนั้นมันเป็น ไม่รู้ชื่อเวียดนามเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันเป็น
ไอ้ที่เป็นห่อ
ห่อหมูข้างในแต่ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ มันจะเป็นแป้งเขียวๆเขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยเขาชอบกินกับน้ำปลาพริก
เหรอ
เป็นแป้งเขียวๆ แล้วก็ ข้างในเป็นไส้หมูสับ
อืม
อร่อย หากินไม่ได้เลย กินได้แค่แบบหากินได้ที่ท่าบ่อ แล้วก็มาเจอที่นี่แหละ
นี่ไง <laughs>
<laughs> แล้วก็มาเจอที่นี่แหละ
เราไม่เคยกิน เป็นทางเข้าไปข้างใน เราจะเข้าไปไหมหรือว่าเดินไปนู่นก่อน เดินไปนู่นก่อนเนาะ
เดินเดินไปสุดๆก่อนแล้วค่อยเข้าซอยเนาะ โอ้ยร้านเนี้ย อร่อยมากเลยวันนั้นมากินนี่ เป็นร้านเป็นข้าวเหนียว เนี่ย เป็นข้าวเหนียวกระด้งอ่ะ เนี่ยข้าวเหนียวของเวียดนามจะนุ่มๆกว่าของไทยไม่รู้เขานึ่งยังไงหรือว่าเขาใส่อะไรบ้าง
อืม
อันนี้เขาจะปรุง มีเครื่องมีนู่นนี่นั่น
ที่ว่า
มีตับ
ที่ว่าข้าวเหนียวกลิ่นไอ้นั่นปะ
ไม่ใช่ข้าวซอยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้าวเหนียวกลิ่นใบเตยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เอาเหรอไป
อันนี้ที่เขาต่อแถวจะเป็นต่อแถวซื้อบัตรหมี่ บัตรหมี่ก็เป็นแบบขนมปังเหมือน feel เหมือน Subway อ่ะแต่เป็นของเวียดนาม จะมีผักมีนู่นนี่นั่นเหมือนปาเต้ของลาวเออ
เออถ้าเป็นแถวบ้านก็ปาเต้แหละ
เออ ถ้าเป็น บ้านอยู่หนองคายเนาะก็จะปาเต้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นร้านที่น้องกินประจำเหมือนกัน ก็จะมีหมูยอ แล้วก็อันเนี้ย เป็นพวกบันเบล เป็นพวกนู่นนี่นั่น อันนี้แค่เป็นตัวโชว์เฉยๆนะ เป็นอาหารโชว์แล้วเขาจะทำสดให้ อันนี้เป็นอาหารตักราคาแบบคือถูกมากดูสิ
กับข้าวตัก
อันนี้พวกของหวานก็4 กล่อง10 ดอล
สี่อย่างนี้เหรอข้าว
ไม่ไม่ไม่ อันเนี้ยเป็นพวกอาหารเป็นพวกกล่องอย่างนี้ไง
อืม
พวกกล่องอย่างเงี้ยสี่กล่องอะ10
อ๋อ
ดอลเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออถูกเนาะ
อันนี้ก็ feel บัวลอยอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ถูกเนาะ
เออ อันนี้ข้าวเหนียวเปียกข้าวเหนียวลำไยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาหารก็คล้ายๆกับบ้านเราอยู่
นึกว่า น้องนึกว่าไอ้นั่น
อะไร
กะเพราไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ เป็นผัดอะไรนะ ผัดมะเขือยาว
ผัดมะเขือยาว
ร้านอาหารก็คือแบบผักก็คือจุกๆเลยนะ เอาให้
ร้านเวียดนามนี่ไม่ต้องถามถึงผักเนาะให้เยอะตลอด
และคืออาหารที่นี่อ่ะคือแบบรสชาติแบบ original เลยอ่ะทุกคน จริงๆ หอมทุเรียนมากดู
อืม
มีทุเรียนขายด้วย
ลูกเท่าไหร่เนี่ย
ทุเรียน ไม่รู้เหมือนกันน่าจะขายเป็นโลนะ ผักสดก็คือมีหมด
มันสดไหม ทุเรียนสดไหม
ไม่รู้ว่าสดหรือ frozen จับไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะงานงอก
นู่นไปจับอันนี้ สด
เออ
ทุเรียนสด
Amazing มากเลย เส้นข้าวเปียกอะไรก็คือเส้นข้าวเปียกสดก็มีขาย
โอ้เชอรี่ มีลิ้นจี่ด้วย
มีลิ้นจี่ มีขนุน มีมังคุด
เออ
คืออยู่ที่เนี่ยหากินของที่บ้านเราอ่ะง่ายมาก หากินอะไรง่ายมาก
หากินง่าย เอาจริงๆ
ใช่
หากินง่ายกว่าอยู่ที่ไทยอ่ะ
กินง่ายกว่า จริง หอยเป๋าฮื้อ แบบสดๆเลยนะ อุ้ยราคาไม่แรงนะ
ตัวใหญ่มาก
อุ้ยดูดิไตอยู่อย่างนี้เลยอะอยากได้ดอกไม้นี้สวยจังละสีสวยมาก
เออ ของจริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ มันแห้งหรือเปล่า
No no no
จริงเหรอ
fresh one อือฮึสวยมากเลย
สีสวยอ่ะ
ว้าวโอ้โห
อือหือ
นะ
หอยโคตรใหญ่
หอยใหญ่มาก ถูกมาก
20-30 ดอลขาดละเนาะ
Sea cucumber อันนี้ปลิงทะเล
น่ากลัว
อันนี้เกรดซาชิมิดูดีมากเลย คนเขาซื้อของไว้เตรียม
ปีใหม่
วันปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้วันที่30เขาจะสต็อกของสำหรับทำอาหารไว้วันพรุ่งนี้ แต่ธรรมดาคนก็คือเยอะอย่างนี้อยู่แล้วนะ
อืม
ที่นี่ร้านขายอาหารทะเลพวกซีฟู้ดอะเยอะกว่า fish market อีกมั้ง
จริง
แต่เขาแบบไม่ได้ไปอยู่รวมตัวกันที่เดียวไง เขามีแบบกระจายจุดใช่ปะ ของคือแบบสดเวอร์ๆอะ
ร้านทูน่าตัวโคตรใหญ่โคตรสด
แล้วตอนนี้กำลังเซลล์ด้วย กิโลละแค่14 ดอล 99
เออ ตัวใสๆเลย
กุ้งก็คือไซส์ใหญ่มากอะ
ล็อบสเตอร์
มี lobster แล้วก็มีกุ้งไซส์ใหญ่ โอ้โห ปูอันนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ที่เราเจออีกอะดูดิ
อ้าว
ยังสดอยู่ด้วยนะ
ตัวโคตรใหญ่ มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แต่มือใหญ่ใหญ่กว่าสองมืออ่ะ
สองเท่าอ่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่าอย่างเงี้ยดูไกลๆเหมือนไม่ใหญ่แต่ใหญ่กว่าเนี่ย
เออ
ร้านนั้นจะเป็นแบบมีขายอาหารสดข้างในด้วยแล้วก็ทำสดให้ด้วยเลย
อืมคือทำให้ตรงนั้นเลย
อุ้ยไม่เคยมากิน ไม่เคยมากินเลยตรงนั้นก็ fish market เหมือนกันตรงนั้นก็เป็น ขายซีฟู้ดเหมือนกันเห็นไหม
ตรงในตู้กระจก
ใช่ค่ะที่คนเยอะๆก็ขาย
แล้วมันมีฝั่งนู้นอีกนะเนี่ย
ใช่แล้วมีข้างในนู่นอีกก็โอ้โหของแบบ
ใหญ่มาก
รักดู อยู่ในเมืองอ่ะลูกเท่าไหร่แต่อันเนี้ยสองถุง
ครับ อยู่ในเมืองสามลูก
5 ดอล
เออ
อันนี้สองถุงอ่ะ7 ดอลสองถุงเลยนะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นแบบขายผักขายผลไม้แบบ
มันตลาดสดข้าวโพด
อุ้ยงูขายอันนี้อ่ะฟักแมวเอาไปผัดน้ำมันหอยอ่ะ
ข้าวโพดฝักละ2 ดอล
ข้าวโพดที่นี่แพงอู้มีถั่วพูมีกระเจี๊ยบ
มีทุกอย่างเอาง่ายๆอยากได้อะไรที่นี่มีทุกอย่าง
มีผักอันเนี้ยที่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ภาษาไทยเรียกผักอะไรวะรู้จักภาษาอีสาน
อะไรเหรอ
ผักขะแยงอะไรนะ
อ๋ออันนี้ลูกอะไร
ลิ้นจี่
จริงเหรอ
เขาบอกว่า super sweet ลูกใหญ่มาก
ดู
ลูกใหญ่มาก ลิ้นเป็นลิ้นจี่ยังไงให้ลูกใหญ่กว่ามังคุดอ่ะ
ใหญ่กว่าเงาะอีก
เออใหญ่กว่าเงาะใหญ่กว่ามังคุด มีฝรั่ง
มะม่วง
แก้วมังกร
มะม่วง เขียวเสวยเนาะ
ใช่ค่ะ
กิโลละ16 ดอล
อันนี้คือเชอร์รี่
ขายเป็นกล่อง
เชอร์รี่กับ สาลี่นี่
ครับ
ส่วนมากเขาจะเลือกของสวยๆของแพงๆไปไว้ไหว้บรรพบุรุษไหว้เทพไหว้เจ้าเขาก็จะเลือกของแบบแพงๆดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเหมากันเป็นกล่อง
เราไม่ต้องไปเก็บเชอร์รี่แล้วปีนี้เรามาซื้ออยู่แถวนี้ดีกว่า
ๆจริง และที่เราเดินผ่านมาเรายังพาเดินไม่หมดนะที่ซอยๆเด็กเล็กนั่นอ่ะ
ใช่ เยอะมากเลยนะ
บอกแล้วว่ายังไงก็เดินไม่หมด อันนี้จะออกแนวสภากาแฟทุกคนดูสิมันมีความเป็นออสที่ไหนล่ะ
โอเค เราจะมากินกาแฟดิรัก
ใช่ลองร้านนี้เลยมะ
เออ คนเยอะอยู่เด้
So good Hi นั่งกินไหน ตรงนั่งข้างนอก
นี่เหรอเราจะกินอันนี้ Vietnamese Iced Coffee ไป
โอ้ก็มีของหวานมีอะไรด้วย เย้ รักเอา iced coffee เหมือนกันไหม
ครับ
Vietnamese iced coffee.
ครับ
Yeah, can I get two Vietnamese iced coffee, please?
Yes, me.
Medium one for two. Okay, thank you.
The one thing away or having here?
Having here, please.
Having here, please. Thank you. Here you are. Yeah. Thank you.
Thank you.
แล้วน้ำชาเขาต้องสั่งต่างหากเหรอหรือว่าไม่
ถือให้ ไม่รู้เหมือนกัน เขาจะเอามาให้หรือเปล่า
ฮะ ตักลองไปถามเขาดิ ชาร้อนอ่ะ คือสีแบบเข้มข้นมากอ่ะ เอานะ
เป็นไงมั่ง
เข้มข้นหอมมาก แล้วก็ไม่ร้านนี้ถือว่าไม่ได้หวานมาก กาแฟเวียดนาม กาแฟเย็นเวียดนาม เขาก็จะใส่กาแฟแล้วก็นมข้นเป็นเบสเลย
นมข้น
แล้วเขาก็จะมีชา
ชาฟรีบริการตัวเอง
ใช่ feel สภากาแฟมากเลยอะ
Feel ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โซนเวียดนาม Asian
เออ เป็นย่านเวียดนามเนาะ
ของก็จะถูกถูกกว่าในเมืองมาก
feel เหมือนมาเที่ยวต่างประเทศ
อืม
feel เหมือนมาเที่ยวประเทศเวียดนามเออว่าอย่างนี้เถอะ
อืม
โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน
โอเค
แล้วก็ยังไงคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ได้เจอกันนาน
ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อเนาะ
โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ